คุณเคยรู้สึกไหมว่าการพบปะใครบางคนครั้งแรกนั้น เหมือนกับการเปิดประตูบานใหม่ ประตูที่อาจนำไปสู่มิตรภาพที่ยืนยาวโอกาสทางธุรกิจที่น่าตื่นเต้น หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตแต่กุญแจสำคัญที่จะไขประตูบานนั้นได้ตั้งแต่แรกเห็นก็คือ ความประทับใจแรก ครับ ลองจินตนาการถึงพลังของการสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับใครบางคนได้ภายในเสี้ยววินาทีมันเหมือนเวทมนต์ใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆ แล้วมันคือศาสตร์และสิ่งที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และฝึกฝนได้ เคยมีการศึกษาพบว่าผู้คนมักจะตัดสินใจเกี่ยวกับบุคลิกภาพและความน่าเชื่อถือของเราภายในไม่กี่วินาทีแรกที่ได้พบกัน นั่นหมายความว่าโอกาสทองในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนั้น อาจมีเวลาจำกัดอย่างไม่น่าเชื่อ ดังนั้นจะดีแค่ไหนถ้าคุณมี คู่มือลับ ที่จะช่วยให้คุณก้าวเข้าไปในการพบปะครั้งแรกได้อย่างมั่นใจ และทิ้งความประทับใจที่น่าจดจำไว้เบื้องหลัง บทความนี้ไม่ได้มาพร้อมกับเวทมนต์แต่มาพร้อมกับ10กลยุทธ์อันทรงพลังที่จะเผยเคล็ดลับในการสร้างความประทับใจตั้งแต่แรกพบไม่ว่าคุณจะเป็นคนขี้อายหรือไม่มั่นใจกลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยให้คุณเปล่งประกายความเป็นตัวเองออกมาได้อย่างน่าดึงดูด และเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ อย่างที่คุณคาดไม่ถึง เตรียมพร้อมที่จะเรียนรู้วิธีสร้าง First Impression ที่จะเปลี่ยนทุกการพบปะให้กลายเป็นโอกาสที่น่าประทับใจกันเลยครับ 1. สบตาอย่างจริงใจ การสบตาที่พอดีแสดงถึงความมั่นใจความซื่อสัตย์และความสนใจในสิ่งที่คู่สนทนากำลังพูดอย่างไรก็ตามการจ้องตามากเกินไปอาจทำให้รู้สึกอึดอัด ดังนั้นควรสบตาเป็นระยะระยะและหลีกเลี่ยงการหลบสายตาบ่อยๆ 2. ยิ้มอย่างเป็นมิตร รอยยิ้มที่จริงใจสามารถสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองและผ่อนคลายทำให้คุณดูเข้าถึงง่าย และน่าคบหารอยยิ้มยังช่วยลดความตึงเครียด และสร้างความรู้สึกเชิงบวกได้ 3. ทักทายด้วยความกระตือรือร้น การทักทายด้วยน้ำเสียงที่สดใสชัดเจน และเป็นมิตรแสดงให้เห็นว่าคุณยินดีที่ได้พบพวกเขาและใส่ใจในการเริ่มต้นบทสนทนาที่ดีการใช้คำทักทายที่เหมาะสมกับสถานการณ์และบุคคลก็สำคัญเช่นกัน 4. ใช้ภาษาที่สุภาพและชัดเจน การเลือกใช้คำพูดที่สุภาพเหมาะสม และหลีกเลี่ยงคำแสลงหรือคำที่ไม่เป็นทางการจนเกินไปจะช่วยให้การสื่อสารเป็นไปอย่างราบรื่น และแสดงถึงความเคารพต่อคู่สนทนาการพูดให้ชัดถ้อยชัดคำ และใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายก็สำคัญเช่นกัน 5. ตั้งใจฟังอย่างแท้จริง การแสดงความสนใจในสิ่งที่คู่สนทนากำลังพูด โดยการสบตาพยักหน้าหรือถามคำถามที่เกี่ยวข้องแสดงให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขาพูดการตั้งใจฟังยังช่วยให้คุณเข้าใจมุมมอง และความคิดของพวกเขาได้ดีขึ้น 6. แสดงความมั่นใจในตัวเอง บุคลิกที่มั่นใจแต่ไม่โอ้อวดจะสร้างความน่าเชื่อถือ และความประทับใจการมีความเชื่อมั่นในความสามารถและคุณค่าของตนเองจะส่งผลต่อการแสดงออกและปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น 7. รักษามารยาทที่ดี การแสดงความเคารพต่อคู่สนทนาและสถานการณ์ต่างๆ เช่น การกล่าวขอบคุณการขอโทษ หรือการรอให้ถึงคิวแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ และให้เกียรติผู้อื่น การรักษามารยาทที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี 8. แต่งกายให้เหมาะสม การแต่งกายที่สะอาดเรียบร้อยและเหมาะสมกับโอกาสจะแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจ และความเคารพต่อสถานที่และผู้คนที่คุณพบการเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสม ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและบุคลิกภาพของคุณได้ 9. มีอารมณ์ขันอย่างเหมาะสม การแทรกมุกตลกเล็กน้อย หรือการแสดงอารมณ์ขันอย่างเป็นธรรมชาติ สามารถสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และน่าจดจำได้อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้อารมณ์ขันและหลีกเลี่ยงมุกตลกที่ไม่เหมาะสม หรืออาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจ 10. เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ในที่สุดแล้วความจริงใจ และความเป็นตัวของตัวเองคือสิ่งที่สำคัญยอที่สุด อย่าพยายามเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่คุณเพราะความจริงใจจะสัมผัสได้และสร้างความประทับใจที่ยั่งยืนกว่าการเป็นตัวของตัวเองยังช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจ และเป็นธรรมชาติในการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 วิธีทรงพลังที่จะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจได้ตั้งแต่แรกพบหวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นเหมือนกุญแจสำคัญที่ช่วยเปิดประตูสู่โอกาสและความสัมพันธ์ดีในชีวิตของคุณนะครับ การสร้างความประทับใจแรกอาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่คุณคิดลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ในการพบปะผู้คนครั้งต่อไปของคุณแล้ว คุณจะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาที่ช่วยจุดประกายความคิดสร้างแรงบันดาลใจ และปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณอย่าลืมติดตามช่อง ปลดล็อกความคิดของเรานะครับ ที่นี่เรามีเนื้อหาสาระดีๆ อีกมากมาย ที่จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองในทุกด้านแล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ